พี่แม็กจะเอาอะไรจากหลิวอีกคะ ที่พี่แม็กทำกับหลิวมันยังไม่พอหรอ
พี่ขอโทษแล้วกันหลิวเรื่องทั้งหมดอะ
ถ้าพี่รู้ว่ามันไม่ดีพี่จะทำทำไม
พี่ก็ทำเพื่อตัวเองเหมือนกันไงหลิว หลิวรู้ใช่ไหมคนอื่นเขาล้อพี่ว่าแม็กร้อยศพทำไม หลิวน่าจะเข้าใจสิ ตัวเองก็ผ่านความเจ็บปวดจากการโดนล้อจนต้องไปทำหน้ามานี่ พี่ก็เหมือนกันหลิว พี่ก็หนีมันอยู่เหมือนกัน เราสองคนเหมือนกันนะหลิว หลิวหนีมันได้ หลิวช่วยพี่หนีจากมันได้เหมือนกัน
พี่แม็กจะให้หลิวทำอะไร
เลิกชอบพี่ซะ แล้วไปบอกเฟย์ว่าหลิวโอเคที่เฟย์จะรักกับพี่อ่ะ ให้พี่ได้มีแฟนคนแรก แล้วเลิกไปพี่แม็กร้อยศพไง
แต่
แต่ถ้าหลิวไม่ทำ พี่ก็คงต้องปล่อยรูปนี้ เพื่อให้หลิวออกไปจากชีวิตพี่กับเฟย์ไง
เฮ้ย มาทำอะไรไกลถึงนี่วะ นึกว่าจะเข้าประชุมรุ่นซะอีก
อย่างกับมึงเข้าอ่ะ กูก็ต้องมีวิชานอกคณะบ้างเปล่าวะ
อ๋อ ลืมไปพ่อนักกีฬา เฮ้ย แล้วมึงรู้ปะวะ ว่าแม่งจะประชุมเรื่องอะไรกันอะ
มึงอยากรู้มึงก็เข้าดิ
กูก็ไม่ได้อยากรู้หรอก กูแค่สงสัยอะว่าทำไมหลิวต้องไปก่อนเวลาด้วย เห็นเขาดูรีบๆไปที่ห้องภาค เอ้า แปลกใหญ่เลย ทำไมพี่ปีสี่ยังอยู่นี่วะ
โทษนะครับ พี่นัดพวกผมกี่โมงแล้วครับ
ฮะ นัดอะไรอะคะ ก็เดี๋ยวพวกพี่มีไปเรียนต่อ จะนัดได้ไง
ก็ ที่พวกพี่ส่งมาในกรุ๊ปปีหนึ่ง
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ พวกเราคงเข้าใจผิดครับ
แปลกๆว่ะมึง เป็นคนนัดเอง